Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
เข้าใจค่ะ ชอบค่ะ สนุกค่ะ ชอบค่ะ
ชอบครับ
ดีค่ะ
ได้ครับ
รู้สึกว่าการบ้านตัวเองและใบงานมากขึ้น ต้องทำความเข้าใจด้วยตัวเองมากขึ้น
รู้สึกว่าหนูสามารถบังคับตัวเองเรียนออนไลน์ให้จนจบโดยไม่มีใครบังคับ
ดีใจที่ได้เรียนที่บ้านไม่ต้องเดินทาง
สามารถบังคับตัวเองให้ดูครูสอนออนไลน์จนจบชั่วโมง และทำแบบฝึกหัดได้
การเรียนการสอนระดับชั้นปฐมวัย ก็อยากจะขอขอบคุณผู้ปกครอง
ส่วนผู้ปกครองมีความสนใจเป็นอย่างมาก แล้วก็เด็กหรือผู้ปกครองของตัวเองเนี่ยได้ใฝ่รู้ใฝ่เรียนเกี่ยวกับใบงานที่ครูแจกไป
ประทับใจผู้ปกครองที่มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือทางโรงเรียน
ประทับใจผู้ปกครองครูคณะครูทุกคนนะคะ ที่ให้ความร่วมมือในการแก้ปัญหาให้นักเรียน
ประทับใจนักเรียนนะคะที่สามารถทำงานตามที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จลุล่วง แล้วก็ผู้ปกครองบางท่านที่สามารถสอนลูกได้ทำหน้าที่แทนครูได้
ภูมิใจในนักเรียนนะคะ นักเรียนเนี่ยก็มีความกระตือรือร้นที่จะเรียนนะคะ
ประทับใจที่คุณครูทุกท่านเสียสละทำใบงานให้นักเรียนค่ะ
ครูประทับใจกับตัวนักเรียนที่มีความรับผิดชอบอยู่บ้านเขาก็เรียนรู้ได้
ก็รู้สึกว่าเด็กส่วนใหญ่ก็รับผิดชอบดีนะคะ
ประทับใจที่ผู้ปกครองใส่ใจที่จะ มาช่วยเหลือครูในการเรียนออนไลน์
ประทับใจในตัวนักเรียนหลาย ๆ คนที่พยายามช่วยกันเรียน
ความประทับใจนะคะ นักเรียนสามารถบังคับตัวเองเรียนออนไลน์ได้
ก็ประทับใจที่คณะครูส่วนใหญ่ ตั้งอกตั้งใจที่จะผลิตใบงาน ออกมาเพื่อให้นักเรียนได้รับความรู้มากที่สุด
ประทับใจตัวนักเรียนที่พยายามเรียนรู้สำหรับการใช้แอปพลิเคชันต่างๆ
ก็ ต้องขอขอบคุณนะครับที่ผู้ปกครองได้ดูแลนักเรียน แล้วก็นักเรียนก็ให้ความร่วมมือในการเรียนออนไลน์
ประทับใจเด็กหลังห้องค่ะ พยายามติดตามตลอดแล้วก็ส่งงานตลอดค่ะ
หากจะพูดถึงการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์วิกฤต COVID-19 คงไม่อาจพูดได้ว่าประสบผลสำเร็จหรือไม่อย่างไร แต่หากให้พูดถึงความประทับใจ ก็คงมีไม่น้อยเลยทีเดียว เริ่มตั้งแต่ความเสียสละของคณะครู ที่สละเวลามาเตรียมใบงานใบความรู้ และความประทับใจต่อมา ก็คือผู้ปกครองนักเรียน ที่ต้องมาทำหน้าที่แทนครูในช่วงสถานการณ์แบบนี้ และสิ่งที่ประทับใจที่สุดก็คงหนีไม่พ้นตัวนักเรียนทุกคนที่พยายามหาความรู้ให้กับตัวเอง สุดท้ายนี้ในฐานะผู้บริหาร ก็อยากจะขอบคุณทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นคณะครู บุคลากรในโรงเรียน ผู้ปกครองนักเรียนและตัวนักเรียนทุกคน ที่มีความเกี่ยวข้องในกิจกรรมด้านการศึกษาของโรงเรียนบ้านห้วยผักไล ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในสถานการณ์ใด ๆ การศึกษาหาความรู้สามารถเกิดขึ้นกับทุกคนได้เสมอ ขอขอบคุณค่ะ